สวัสดีครับ ผมบ่าวไทยไร่มันคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ ด้วยความอึดอัดอัดอั้นตันใจของผมที่ไม่สามารถยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังเพื่อรับสิทธิ์รับเงิน เจ็ดพัน บาทจากโครงการเราชนะได้ครับผม โดยที่ผมจะต้องนำบัตรประชาชนนะฮะไปยืนยันตัวตนที่ตู้ของธนาคารกรุงไทยนะครับ ซึ่งเป็นตู้สีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย ซึ่งมันมีอยู่ที่จังหวัดนะครับ ผมจะต้องเดินทางไปจังหวัด ซึ่งบ้านผมกับตัวจังหวัดห่างกัน ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ซึ่งก็เป็นความลำบากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทำให้ผมไม่สามารถทำงานได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วิธีการยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM เนี่ยมันเป็นอย่างไรสดๆจากประสบการณ์ผมเลยเนี่ย ผมก็ยังไม่เคยเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูครับร้อยถึงตู้ก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับผม ผมทำมา สามสี่ วันแล้วครับ ไม่ผ่านสักทีครับ ยืนยันตัวตนในแอปเนี่ยไม่ผ่านสักที โอ้ย เสียเวลาเหลือเกินครับพี่น้อง โครงการนี้ถือเอาก็ดีนะครับ ที่แจกประชาชนนะฮะ แต่ว่าก็มันอยากให้ปรับปรุงระบบหน่อยฮะ ให้มันเสถียรให้มันให้มันง่ายๆกว่านี้หน่อยครับ เพราะว่าประชาชนบางทีเนี่ยมันโอ้โหมันยากนะครับผม อ่าครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันที่ตู้ดีกว่าครับบ่นมากก็ไร้ประโยชน์นะผม <laughs> ครับ เดี๋ยวก่อนเดินทางก่อนนะครับผมใกล้จะถึงแล้วครับ อีกยี่สิบกว่ากิโลครับผม
ผมมาถึงตู้เลยนะครับ นี่ตรงนี้จะมีช่องยืนยันตัวตนนะฮะเนี่ยตรงนี้ก็จะมี อันนี้เป็นบัตรผมนะครับเนี่ยผมจะกดไปที่ยืนยันตัวตน อันนี้ก็มีข้อความขึ้นมาแล้วก็รับทราบ แล้วก็กดดูดีนะครับ นี่ยินยอม นี่เขาก็ให้เราเสียบบัตรนะครับนี่เราก็เสียบบัตรเข้าไปเช็คโปรดรอสักครู่
กรุณารับบัตรด้วยค่ะ
อ้าว
Please take your card.
เรียบร้อยแล้วครับผม
กรุณารับบัตรด้วยค่ะ
อ้าวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับอ่าโอเค เรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องผมยืนยันตัวตนโดยใช้บัตรประชาชนนะครับ ที่นี่ครับที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยนี่นะครับ นี่นี่คนก็ค่อนข้างเยอะเลยครับ มีคนต่อคิวครับ ผมก็เลยถ่ายไม่ค่อยสะดวกนิดหน่อยครับสังเกตคนไหมครับ <laughs> ดูนะฮะอ่าสังเกตคนเยอะเหมือนกันอยู่เหมือนกันครับผม ก็ง่ายนิดเดียวครับ ไม่ถึงนาทีก็เสร็จเรียบร้อยครับ ยืนยันตัวตนโดยใช้บัตรเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แก่พี่น้องนะครับ ก็ฝากกดแชร์ไปให้ถึงพี่น้องที่ยังยืนยันตัวตนไม่ได้นะครับเผื่อจะได้รับรู้รับทราบ จะอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ทุกคนผ่านได้รับผ่านได้รับสิทธิ์รับเงินจากโครงการเราชนะทุกๆคนนะครับผมส่วนผมก็เดี๋ยวร้องกลับไปบ้านไปลงทะเบียนใหม่แต่เขาบอกว่ามันจะง่ายขึ้นครับสแกนทีเดียวผ่านเลยนะครับผมในแอปเป๋าตังอีกครั้งหนึ่งครับผมเดี๋ยวถ้าไม่ผ่านหรืออย่างไรเดี๋ยวผมมารายงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคอันนี้ผมอาจจะถ่ายตะกุกตะกักหน่อยนะครับเพราะว่ามีมีพี่น้องเอ่อมีพี่น้องหลายคนนะครับต่อคิวอยู่มีประชาชนต่อคิวอยู่ผมก็เลยไม่กล้าอธิบายอะไรมากมายครับผมก็คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเข้าสู่โหมดปกติของบ่าวไทยไร่มันนะครับผมไอโหมดแบบนี้ผมทำไม่เป็นนะฮะก็เลย มันเป็นความอึดอัดนะครับ <laughs> ก็เลยต้องมาลองดูครับก็ไม่ยากครับเพียงแต่ว่าต้องหาตู้หน่อยครับหาตู้หน่อยก็ในตัวจังหวัดนี้มีแน่นอนครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวลองไปดูในแอปเป๋าตังค์จะได้ไหมแต่คิดว่าน่าจะได้นะโอเคนะ ไปนะครับผมสวัสดีครับ ยูฮู